สวัสดีครับผมกษิต ภิรมย์อีกครั้งนะฮะ วันนี้ผมขอพูดเรื่องเหตุการณ์อันเศร้าสลดเป็นโศกนาฏกรรมของชาติ ที่สถานเลี้ยงเด็กเล็ก ที่จังหวัดหนองบัวลำพูที่พวกเราทราบกันดีอยู่ แล้วก็ถึงแม้ว่าจะ มีพิธีศพ อันสง่างามแล้วเนี่ย ผมก็คิดว่าพวกเราคนไทยทุกคนก็ยัง โศกเศร้า สะอื้นในใจไม่หยุด ความรู้สึกสูญเสีย เจ็บปวดอย่างใหญ่หลวงก็ยังจะคงอยู่ในจิตใจของพวกเรา ไปเป็นอีกเวลานาน แล้วก็บรรดาครอบครัวญาติพี่น้องก็แน่นอน จะต้องเนิ่นนานกว่าพวกเรา เป็นอย่างมากนะครับก็ขอถือโอกาสนี้ขอแสดงความเสียใจแล้วก็ขอให้กำลังใจ ต่อญาติพี่น้องทุกคน แล้วก็ขอให้เด็กๆคุณครู ผู้ปกครองบางคนที่เสียชีวิตไปนั้นก็ ขอได้ให้ไปอยู่ในภพที่งดงาม นะฮะในชีวิตอันต่อไป คราวนี้ผมก็อยากจะขอถือโอกาสนี้แสดงความคิดเห็นบางประการว่าเรา ควรจะป้องกัน แล้วก็แก้ปัญหาร้ายแรงแบบนี้ในสังคมอย่างไรเพราะเราก็ทราบกันอยู่อยู่ว่าจะมีข่าวเป็นประจำประจำว่า มีคนที่ติดยาเสพติด แล้วก็มีอารมณ์คลั่ง แล้วก็ฆ่าแม้กระทั่งพ่อแม่ญาติพี่น้องของตนเองเป็นสำคัญเพื่อนฝูง นะฮะหรือไม่ก็บางคนก็ อยู่กับอยู่กับอาวุธปืน อารมณ์ฉุนเฉียวก็ง่ายก็ใช้ปืนได้ง่าย ฆ่ากันเราก็เห็นว่านะฮะทหารบางคนยิงผู้บังผู้บังคับบัญชาเพื่อนนายทหารด้วยกัน ไอ้ต่างๆนานาเหล่านี้เสมือนว่า สังคมไทย เราอยู่ในสภาวะของจิตใจที่ไม่ค่อยจะมั่นคง นะจากความเดือดร้อนในชีวิตประจำวันการไม่ได้รับความยุติธรรมจากเจ้านายเพื่อนร่วมงาน หรือว่าติดยาเสพติดต่างๆนานาเหล่านี้แล้วก็ผลที่ออกมาก็คือการใช้ความรุนแรง ที่จะระบายอารมณ์ ที่จะแสดงออกซึ่งความไม่พอใจแต่ว่าไม่ไม่พึงพอใจแต่มันทำให้เกิดการสูญเสียชีวิต มันโดยใช่เหตุ คราวนี้จากเหตุการณ์ของ สถานรับเลี้ยงเด็กเล็กที่หนองบัวลำพูนั้นนะฮะพอเหตุการณ์ขึ้นมันก็ได้มี ตั้งแต่บัดนั้นมาจนถึงบัดนี้ก็รวมสองสองอาทิตย์กว่าๆแล้วเนี่ยก็มันจะมีการพูดกันว่ามันจะต้องเข้าไป ระดมไอ้สงครามต่อสู้กับยาเสพติดเป็นสำคัญ เพราะว่า ตำรวจที่ก่อเหตุนั้นเคยเป็นผู้ที่ติดยาเสพติดแล้วก็ ถูกให้ออกจากราชการ เขาบอกงั้นวิธีที่จะแก้อย่างหนึ่งคือต้องมีสงครามกับยาเสพติด แล้วก็นัยยะของสงครามกับการยาเสพติดก็คือว่า ต้องขจัด ผู้ค้ายาเสพติดผู้ผลิตยาเสพติด มันก็เหมือนกับว่ามันก็จะใช้ทฤษฎี ตาต่อตาฟันต่อฟัน นะฮะมันก็ดูค่อนข้างจะโหดร้าย ผิดศีลธรรมเส้นนิดเพราะเราไม่มีสิทธิ์ที่จะไปเอาชีวิตของคนอื่น แล้วก็ผู้ที่มีอำนาจรัฐก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะใช้ความรุนแรง ในการที่จะต้องไปฆ่าคนแล้วมันก็มีคดีของการฆ่าตัดตอนอะไรกันมาแล้วมันก็ยังเป็นแผลบาปของสังคมไทยอยู่ แล้วไฉนเราจะมีความคิด แบบนั้นแล้วก็นำกลับมาใช้อีกมันไม่ได้เป็นการแก้ปัญหา ที่ต้นทางมันเป็นเรื่องของการแก้ปัญหาทางปลายทางสร้างอาณาจักรแห่งความหวาดกลัวมาเพื่อจะให้มีผู้ค้า ไม่ฆ่าอีกแล้วผมก็ไม่แน่ใจว่าโทษประหารชีวิตหรือว่าการฆ่าตัดตอน การยิงทิ้งอะไรต่างๆเหล่านี้มันจะแก้ปัญหายาเสพติดได้นั่นก็เรื่องหนึ่งอันที่สองก็มีข่าวมาบอกว่างั้นเราต้องมาเข้มงวดกับเรื่องของอาวุธปืนที่มันกลาดเกลื่อนอยู่ในสังคมไทย นะทั้งปืนที่ซื้อได้โดยถูกต้องตามกฎหมาย แล้วก็ปืนเถื่อนทั้งหลาย นะที่อยู่ในครอบครองเราก็เป็นประเทศหนึ่งที่มีสถิติของการครอบครอง ปืนโดยประชากรเนี่ยตามสัดส่วนก็สูงที่สุดในโลก ประเทศหนึ่งแล้วก็วิธีการการที่จะจัดหาปืนทั้งปืนดีปืนเถื่อนนี่มันก็ง่าย แต่เราไม่มีระบบของการที่จะตรวจสอบ สภาวะจิตใจของคนที่ไปซื้อ ปืนหรือครอบครอง เราไม่ได้มีการแก้ปัญหาอย่างเต็มที่ ในเรื่องของมาตรการควบคุม แล้วก็การวางระบบว่าใครถือครองปืนแล้วเนี่ยนะฮะจะต้องทำตนอะไรกันยังไง นะผมก็คิดว่าในหลายๆประเทศในยุโรปนั้น เขาก็จะมีการตรวจสอบซึ่งสภาวะจิตใจ แล้วก็อันที่สองก็จะมีระบบว่าถึงระยะหนึ่ง จะต้องไปฝึกซ้อมยิงปืนให้มันถูกต้อง ต่างๆนานาเหล่านี้นะครับแล้วก็ใครก็ตามที่มีคดีคดีติดยาเสพติดหรืออะไรพวกนี้มันก็ต้องมีระบบติดตาม ว่ามันไม่ใช่เพียงแต่ว่าปลดออกจากราชการ หรือว่าไปจำคุกออกมาแล้วเนี่ยเพราะว่าได้รับการอภัยโทษหรือว่าลดโทษแล้วก็มาเล่ร่อนอยู่ในสังคมต่อไปนั้นเนี่ย เราน่าจะมีระบบของการติดตามด้วยว่าเมื่อออกจากคุกไปแล้วเมื่อถูกปลดจากราชการไปแล้ว หรือว่าถูกออกไปจากโรงพยาบาลโรคจิตแล้วเนี่ยมันมีระบบ ติดตาม กันอย่างไรนะฮะอันนี้เป็นเรื่องที่เรายังอ่อนอยู่ในสังคมไทย แต่ว่าไอ้ทั้งหมดเนี่ยเราอาจจะมีมาตรการทางรัฐกฎเกณฑ์กติการะบบตรวจสอบต่างๆนานาเพื่อจะป้องกัน การแพร่ขยายของยาเสพติด แล้วไม่ให้ยาเสพติดเป็นมูลเหตุของ การทำลายซึ่งกันและกันในขณะเดียวกันเราอาจจะมีการวางระบบที่จะแก้ไขการถือครองปืน ก็ได้แต่ว่าผมไปมองบอกว่าอันนี้มันก็ เป็นอะไรฮะมาตรการทางภายนอก มันต้องเข้ามานั่งถามกันในสังคมไทยว่าว่า ไอ้ที่ไปติดยาเสพติดแล้วก็เมื่อมียาเสพติดแล้วคลุ้มคลั่งแล้วก็ไปทำร้ายคน ต้นทางมันมาจากไหน คำตอบของผมคือมาจากสภาพจิตใจข้างในนี่ ในขณะเดียวกันอยู่ดีๆอารมณ์ชั่ววูบก็คว้าปืนออกมาแล้วก็ยิงคน ก็ไม่ใช่เพราะว่าประเด็นมันประเด็นมันไม่ได้อยู่เพียงแค่ว่าหาปืนได้ง่ายครอบครองได้มากได้ง่ายเพราะฉะนั้นก็ใช้ได้ง่ายเขาต้องถามบอกว่าแล้วสภาพของคนเนี่ย นั้นๆเนี่ย ตามกรณีที่เกิดขึ้นเนี่ยมันมักจะมาจากความคับแค้นหนึ่งใด มันก็มาจากจิตใจ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมอยากจะเสนอในวันนี้ก็คือว่า เราจะแก้ปัญหายาเสพติดด้วยกฎหมายกฎหมายไม่ให้ปืน ตามกฎหมายกฎหมายการบังคับอะไรพวกนี้ก็ว่ากันไปแต่ว่าถึงเวลาแล้วหรือยังที่เราจะต้องมาทบทวนซึ่งสภาวะจิตใจของผู้คน ทหารตำรวจข้าราชการประจำพนักงานรัฐวิสาหกิจพนักงานของบริษัทห้างร้านอะไรต่างๆนานาเหล่านี้เจ้าหน้าที่รปภ.ยามรักษาอะไรที่ติดปืนได้อะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันถึงเวลาหรือยังที่ว่าเราน่าจะมาทบทวนว่าเราจะส่งเสริมสภาวะจิตใจ ของคนไทยให้มันสูงส่งอย่างไร นะครับอันนี้มันก็มันก็จะมาด้วยเรื่องของการฝึกอบรม เป็นครั้งเป็นคราวเราน่าจะนำผู้นำทางศาสนา เข้ามาหรือไม่ที่จะมาช่วยขัดเกลา จิตใจ นะครับแล้วก็ถ้าเผื่อเป็นศาสนาพุทธแล้วเนี่ยมันน่าจะง่ายที่จะดำเนินการในเรื่องนี้ เพราะว่าแก่นแท้แก่นสารเนื้อแท้ของพุทธศาสนาก็คือ ความสงบแล้วก็ความใสสะอาดภายในจิตใจต้องแก้ที่จิตเป็นสำคัญหรือที่มโนหรืออะไรก็แล้วแต่หรือจะเรียกว่าที่วิญญาณก็ได้เป็นสำคัญว่าเราจะ ส่งเสริมจิตใจเนี่ยให้สูงส่งให้มีสติ ให้มีความรับผิดชอบให้เห็นกับผู้อื่นอย่างไรนะในการหลักศาสนาก็น่าจะทำได้เพราะฉะนั้นพระสงฆ์องค์เจ้า ก็น่าที่จะมีบทบาทนะฮะ บาทหลวงของศาสนาคริสต์ก็ได้ ผู้นำทางศาสนาฮินดูพราหมณ์ก็เข้ามาได้ผู้นำทางศาสนา อิสลามจะเป็นอิหม่ามจะเป็นโต๊ะครูต่างๆเหล่านี้เนี่ยก็สามารถที่จะเข้ามาด้วยกันได้เพราะฉะนั้นเราก็อาจจะช่วยแก้ประเด็นปัญหาของสภาวะจิตใจที่มันต่ำต้อยที่มันโหดร้ายเนี่ย ด้วยอะไรฮะ ครูบาอาจารย์ทางด้านศาสนาอันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่ทางกระทรวงวัฒนธรรมโดยกรมศาสนา รวมทั้งสำนักงานส่งเสริมพุทธศาสนาน่าจะได้มา นั่งพิจารณาว่าเราจะเอาหลักธรรม ต่างๆนานาเหล่านี้เนี่ยเข้ามาช่วยกันอะไรฮะขัดเกลา ส่งเสริมจิตใจของแต่ละคนให้มันเข้มแข็ง ไม่ไปด้วยชั่วรูปชั่ววูบชั่วอารมณ์อะไรกันต่างๆนานาเหล่านี้ได้อย่างไรสองก็ในระบบราชการ ผมจำได้ว่าเมื่อผม สอบเข้ากระทรวงต่างประเทศได้เมื่อห้าสิบปีที่แล้วเนี่ย นอกจากได้มีการตรวจสอบประวัติของผมโดยตำรวจสันติบาลแล้วเนี่ย ผมยังต้องไปที่ โรงนะฮะสถานโรคจิตที่ตรงปากคลองสานฝั่งธน เพื่อให้หมอมาทดสอบสภาวะจิตใจของผมเป็นอย่างไรผมก็คิดว่าอันนี้น่าจะนำกลับมาว่ามันน่าจะมีการตรวจสอบสภาวะจิตใจของบรรดาข้าราชการทุกประเภทเนี่ยอาจจะเป็นทุกสองปีสามปีก็ได้ นะฮะเพราะตอนนี้เราก็มี อะไรฮะ หมอจิตแพทย์เยอะแยะนะฮะต่างๆเหล่านี้ก็อาจจะเข้ามาในส่วนนี้ได้ว่าจะต้องมีการตรวจสอบสภาวะจิตใจของผู้ที่ดำรงตำแหน่ง ทางการเมืองราชการนั้นเป็นระยะระยะแล้วก็ต้องถือว่าเรื่องการตรวจสอบทางสภาพจิตใจเนี่ยโดยจิตแพทย์เนี่ยไม่ใช่เป็นเรื่องน่าอับอาย แต่ต้องถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของการที่จะต้อง ตรวจสอบ นะฮะคุณภาพของของข้าราชการอะไรต่างๆเหล่านี้แล้วมันก็อาจจะขยายไปในแวดวงของทางภาคธุรกิจได้ สภาหอการค้าต่างๆก็น่าจะเข้ามาดูได้ว่าต้องให้มีการตรวจสอบกันเป็นระยะระยะ ไม่ใช่เป็นการประณามคนนั้นๆแต่เป็นการป้องกัน นะช่วยบุคคลนั้นๆที่ว่าอาจจะมีสภาพจิตที่ไม่ค่อยเป็นปกติแล้วก็ป้องกันให้เขาได้ สามารถที่จะรักษาตัวเองได้แล้วก็ป้องกันไม่ให้เข้ามาทำร้ายสังคมด้วยนะฮะนี่ก็เป็นเรื่องที่เราจะต้องมาทบทวน นะฮะระบบความคิดของเราว่าเราควรที่จะทำเรื่องนี้ไหมเพราะว่า ข่าวที่ผ่านมาในระยะหลังๆแล้วก็เดี๋ยวนี้เนี่ยการสื่อสารมันรวดเร็ว มันก็ทำให้ดูว่ามันมีเรื่องมากมาย แล้วก็เป็นเรื่องที่น่าหวาดกลัวทั้งนั้นมันก็ต้องกลับไปดูกันที่ต้นเหตุว่า กฎเกณฑ์เรื่องยาเสพติดก็ได้เรื่องอาวุธปืนมันก็ได้แต่ว่าเรามาพูดกันในเรื่องของการส่งเสริมสภาวะจิตใจได้ไหมฮะอันนี้ก็ฝากไว้เป็นเป็นข้อคิดแล้วก็ต้องถือว่าเป็นเรื่องธรรมดา นะครับว่าว่าทุกคนจะต้องได้รับการตรวจสอบ สภาวะซึ่งสภาวะจิตใจเป็นระยะระยะอันนี้ก็โดยฝ่ายรัฐบาลในขณะเดียวกันแวดวง ผู้นำทางศาสนาก็สามารถที่จะเข้ามา มีส่วนได้ในการที่จะเสริมสร้าง สภาวะจิตใจนะครับแล้วก็ไอ้ที่สำคัญคือเราต้องช่วยกัน นะฮะในการที่จะสอดส่องดูแล นะครับในหมู่บ้าน ก็ดีหนึ่งใดต่างๆในหมู่บ้านจัดสรรอะไรพวกนี้เราก็ต้องช่วยกันดูได้ว่าใครมีอาการปกติไม่ปกติไงเพราะว่าเช่นในกรณีของคุณตำรวจคนดังกล่าวเนี่ยก็ยังไม่มีข่าวออกมาว่า มีการสอบสวนสืบสวนไปจนถึง สภาวะของครอบครัวไหมเพราะว่าหลังจากที่เขาได้ทำร้ายฆ่าเด็กไปแล้วยี่สิบกว่าคนแล้วก็คนอื่นๆอีกประมาณแปด แปดถึงสิบคนเนี่ย เขายัง ขับรถไปเรื่อยๆสบายๆ เพื่อกลับไปที่บ้านแล้วก็ไปยิงภรรยาแล้วก็ยิงลูกเลี้ยง ไม่ได้รีบร้อนไม่อะไรเลยนะฮะเหมือนกับว่าเขามีเวลาที่จะได้คุ้นคิดหรือจะอะไรต่างๆเหล่านี้แต่เราก็ไม่เคยทราบเลยว่าชีวิตความเป็นอยู่เขา ที่ออกได้ตั้งแต่ถูกปลดมาจากสำนักงานตำรวจแห่งชาตินั้น เขาเป็นยังไงญาติพี่น้องเขาว่าอย่างไงพวกนี้เราก็อยากจะรู้ด้วยว่า ไอ้สภาพแวดล้อมสภาพจิตใจแล้วก็พฤติกรรมของเขาก่อนที่เขาจะไปทำโศกนาฏกรรมอันใหญ่นี้เขาเป็นอย่างไรและอันนี้มันก็ไม่ใช่แค่บุคคลคนนี้คนเดียวนะฮะมันจะมีอีกตั้งเยอะแยะที่แต่ละหน่วยราชการจะต้องเข้าไปสอดส่องกันดูแลว่าอะไรเป็นไงสำนักงานข้าราชการพลเรือนกพ สำนักงานส่วนกลางบุคลากรของกระทรวงกลาโหมก็ต้องดูว่าอะไรเป็นอะไรด้วยในแวดวงของครู ของกระทรวงศึกษาธิการก็ต้องเข้าไปดูด้วยเพราะว่าครูต้องอยู่กับเด็ก สภาวะจิตใจของเด็กเป็นยังไงแล้วก็มักจะได้มีเรื่องของครูรังแกเด็ก ใช่ไหมทางเพศบ้าง ตีบ้างอะไรบ้างต่างๆเหล่านาเหล่านี้มันก็มาจากสภาวะจิตใจของเขาเป็นสำคัญเพราะนั้นนั่นคือต้นเหตุว่าจิตใจมันไม่ดีเราก็ต้องไปติดตามดูว่าแล้วเราจะช่วยแก้ไขประเด็นปัญหาต่างๆเหล่านี้และสอง เมื่อเรามีระบบของการตรวจสอบอะไรต่างๆเหล่านี้ก็เป็นการป้องกัน นะฮะให้ไม่ให้บุคคลนั้นเสียสติแล้วก็ทำความรุนแรงให้กับ ชุมชน แล้วก็สังคมโดยองค์รวมด้วยอันนี้ก็อยากจะฝากไว้เป็นข้อคิดเห็นแล้วก็มาช่วยกันขับเคลื่อนนะฮะผมคิดว่าอันนี้เป็นเรื่อง ที่ที่สำคัญไม่งั้นเราก็จะเห็นโศกนาฏกรรมอันนี้ขึ้นมาเป็นระยะระยะ เพราะว่าสภาวะจิตใจของบุคคลคนนั้นมันไม่เป็นปกติและผลที่ออกมาคือความรุนแรง การฆ่าแกงกันแทบจะแทบเป็นเรื่องธรรมดาแล้วเราจะยอมให้เรื่องนี้เป็นเรื่องธรรมดาธรรมดาแล้วก็ไม่ใช่ไฟไหม้ที นะฮะลามกันทีเราก็มาแก้กันวัวหายล้อมคอกเราไปแก้มาเรามาดูกันทั้งระบบดีกว่าอันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญก็ขอฝากไว้เป็นข้อคิดเห็นครับสวัสดีครับ